ไก่ทอดชิ้นละห้าบาท ไม่รู้ว่าขายเอากำไรหรือเอาใจคนซื้อ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกพระนั่งเกล้าจะตั้งอยู่หน้าเซเว่นพระนั่งเกล้ามาก็เห็นอยู่ใต้สะพานลอยเลยนี้เราก็รีบมาตั้งแต่เช้าเพราะว่ากลัวไก่หมด
เก้า เก้า วัน
เขาบอกว่าหมดไวมาก ขายตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงที่เรามาถึงเป็นเวลาแปดโมงทุกคนต่อคิวซื้อเยอะมาก
ตอน คน
ที่ร้านจะมีน่องไก่ปีกไก่กึ่งไก่ตับไก่ พี่แกขายแค่ชิ้นละห้าบาทข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาทก็จะทอดไก่ขึ้นมาเรื่อยๆกลิ่นหอมมากเกิน
และพี่เขา คือ
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะอ่ะ คือกลิ่นหอมน่ากินเราก็สั่งพี่เขาอย่างละสิบชิ้น
ดีมาก
แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อนี่ของเราเอง เดี๋ยวไปลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติอร่อยเค็มๆนัวๆหอมร้านนี้หมักดีกินกับข้าวเหนียวคือเลิศยิ่งกินร้อนๆนะคือดีมาก
และ
อยากให้ร้านไก่ทอดนี้ไปขายแถวที่ทำงานหรือใกล้ๆบ้านเราเราจะกินทุกเช้าเลยซื้อแค่ ยี่สิบ บาทเราก็ว่าอิ่มแล้วนะตอนเช้า
สำหรับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แนะนำร้านไก่ทอด ห้า บาทแยกพระนั่งเกล้าอยู่ใต้สะพานตรงข้ามหน้าเซเว่นพระนั่งเกล้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้กับช่อง Petcha Grab a Bite ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใคร